มาอัดจอแล้วมา
Not everyone gets second chances,
Well then,
ตอนนี้อัดจริงเนี่ย
why don't we land there?
so I'm making the most of mine. Not everyone gets second chances,
หวัดดีวินโดว์นอนไม่ได้
so I'm making the most of mine.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อยู่กู ใครเปิดอะไรอ่ะฮะไออยู่
ที่บูมมึงอะไอ้สัตว์
บูมเหี้ยอะไรกูดูคันที่อยู่
แฟตโกด เฮ้ยใครโดดท้ายออกมาเฮ้ย
เหี้ยใครพาโดด
An enemy landed near me.
เนี้ย
มึงอะ
<laughs>
คลิปเพื่อนไม่ออกหนีเลย
Enemies descending on me.
ไปแล้วจ้า
อยู่ไหน เฮ้ยเจอคนก็บอกดิเงียบทำไมวะ
กูตายแล้วเนี่ย เจอไหมนะ ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูมาช่วยเนี่ย โอ้ยอันนี้กูไม่ได้คนนี้นะ กูแต่มึงเนี่ย
โอ้ยยัดแม่สองตี้ เฮ้ยกู
เออ
เอาเฮียกูลงมาข้างล่าง
มีแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไปชุบได้ชุบได้มุมอับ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 
All right, we need a charm bag and a sense of
ไม่ได้ละตาย ละ ตายใน
ไอ้เหี้ย
self-preservation.
สาม
ตายอะไรก็ตายอะไรก็ตาย
ตายในสาม
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นขึ้น
ชั้นสองพอประตูตายใจ
By the earth. My shields need a bit more power.
มันตัวกูไม่โดนเลยวะเนี่ย
มันไม่แน่คนเล่นไง
โอ้ยกูชอบจริงๆอย่างเงี้ยข้างล่างเนี่ย
มันอยู่ไหนว่ามา
Well, looks like we have enemies here. Recharging shield.
จะหายใจไม่ออก
เนี่ย
โอ้ยแหลก ข้างล่างไหนวะ
อย่า
ไปมันไปแล้ว
มาดิลงมาดิ
ไปดิไปดิ เอาเนี่ย
ที่จะน็อกอยู่แล้ว
เฮ้ยยิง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 เอาน็อก
Looks like that was the last.
มีปะ
ไม่มีละ
Enemy killed.
เฮ้ยกูคิวลากูคิวมาสเตอร์
ไปหลัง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 
Reloading.
เฮ้ยใครแย่งกล่องกูวะ
ขอกระสุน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 
I'm out of heavy ammo.
ไอหิวหลายเขาว่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ดูกูเป็นหวัดกูไปซักน้ำมูกก่อน
ขอกระสุนขอกระสุนขอกระสุน
อะไรไม่มีที่อะไรเลย
Good. Getting
ขอกระสุนขอกระสุนโดน
บน ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ
อยู่ในใจเพื่อน
เฮ้ยปัญญาอ่อนปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ไปถึงไอ้คนยิงสโมกเนี่ย
หน้ากูหน้ากู
คอมกูแหลกเลย
Fire.
หน้ากูหน้ามึงเหรอ
เออ
หน้าเหีย
ไม่ใช่อีกแค่หน้านี้ดิโอ้โห
อ้าวถูกใจวะ
Hold on, I'm healing.
ว้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกรีดทำไมตัดยังไงวะทำตัว
ไอ้ดอ
โอ้
กีแล้วไวตัดอะไอ้
เออกรีดแล้วทำไมตัดอะทำยังไงวะ
<laughs> ทำยังไงก็ซื้อยี่ห้อเดียวกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรพิเศษเลยเหรอ
ไอ้ยชุบหลัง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 กำแพงหลังกำแพง
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเฮ้ยสวย กูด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 เฮลลี่มีเฮลเอ้ยโนโนเอาเชี่ยกูไม่ได้เกิดไป
เอาแล้วมึงปาดใส่เพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่ไปได้ไปได้ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวไม่โดนเหรอ เฮ้ยเสียงอะไร ตูม แหลกจังวะ เรียบร้อยวิ่งอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ
Killed that enemy. Reloading.
เอาชุบเก็บแล้วเก็บแล้วชุบ
I have our teammates' banner. I am their
เย้คนเนียนเย้
ใครวิ่งมา
สมองหมดนะสมองหมดนะ
โอ้ยช่างมันช่างมัน มันไม่แคร์
มาเกิดข้างบนนะเคลียร์พื้นที่ให้พี่หน่อยน้อง
ได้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 
ตายแล้วนั่น
โอ้ยโอ้ยเกียร์ต่อยต่อยต่อยโอ้โห อ๋อ I'm so thank you bro
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งสองนัดไม่ตาย
กูรู้
เยอะ
เฮ้ยบู
กูรู้กูรู้
โอ้ยไอ้เหี้ยของกู โอ้โห
That champion thought too highly of themselves. Need a strong move. Using a Phoenix kit.
เลิกรูนไว้ใจดู
เยอะ
อี
เนี่ยไปแม่งเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้เอาของกูมาเอามาเอามา
กู
เออ
อะไร
จะได้เก็บตังค์
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่มึงนี่หว่า
นะไปป่ะ
ไม่ไปไม่ฮะฮะฮะ
ไปไหน
ไปเกมอะ
วันไหนอะ
ไปวันศุกร์ไหมอะ
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ศุกร์นี้เหรอ
เออศุกร์นี้แหละ
เฮ้ยไปไปนะไปถึงแล้วโทรเรียกกูเลย
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยอันนี้มึงจะไปร้านเกมเหรอ
เออจะไป
ก็มึงจะเล่นเกมอะไร
วันศุกร์อะ
เอ้า
เอเปกไง
เออก็จะเล่นก็โทรมาหากู
<laughs>
อ๋อคือไม่ไปว่างั้น
ไม่ไปไอ้เหี้ยกูไปทำไมคอมกูก็มี
เออ
ตามนั้นนะบูม
เอาไปเล่นกับเพื่อนไงเออโอเคกูไปคนเดียวก็ได้
ถือเดือนนี้อนุโลมเดือนนี้ตังค์กูไม่มีละ ตอนนี้ก็เหลือพันเดียวดู
กูไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยมึงอย่างนั้นก็มีนะบูมเนาะอ๋อทั้งเดือนนี่หว่า
เออไอ้เหี้ย
ทั้งเดือน เอ้ยเดือนละเอ่อวันละเท่าไหร่วะ
เหี้ยหลันทนแล้วอยู่บ้านมึงก็ต้องอยู่บ้านไม่แบบเกาะขอแดกเอาวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดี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 นะเนี่ย ยายกูขึ้นมาไม่งั้นกูไม่มีตังค์แดกข้าวเนี่ย
เฮ้ยมันก็เกาะขอแดกอะเออนั่นแหละดีละ
มึงใช้วันละเท่าไหร่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ใช้เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้เลยกูว่า
ไอ้เหี้ย50คูณ30กูไม่ไหวมึงใช้วันละเท่าไหร่35 บาทเหรอ
23 บาท
โอ้ย
ไข่ต้มฟองหนึ่งก็อิ่มอยู่
ไข่ต้มฟองหนึ่ง
7 บาท ใช่วะบูมเท่าไหร่วะ
ก็อาศัยกับข้าวเก่ากิน
เออ
โอ้โห
เนี่ยยี่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะ
เฮ้ยนี่ไงเปิดใต้นี่ดิ ทำไมเปิดไม่ได้แล้ววะ
ให้มันบางอันก็มี
เฮ้ยแล้วใครแม่ง ที่แม่งรู้เร็วนะมึง
ประมาณวันละ 30 บาทอ่ะ เอ้ย วันละ30 บาทมากินอะไรมาได้บ้างวะโดะ
กินมาม่าไง
เอ้ยเพื่อนกู โคตรโคตรตึงอ่ะ
บูบูให้ตังค์กูไหมอะ
มาม่ากินมาม่าขี้ออกมาแล้วก็กินขี้ต่อนะ
เออ เรื่องความคิดดีว่ะเนี่ยไอ้โดมือลองทำดาวดิเนี่ยอร่อยเลย
โอ้
ปิดจมูกก็ไม่ได้กินแล้ว
จริงจริง
หลับตาด้วย
เหี้ยอร่อยเลย
กินอีกทีไม่ได้รสชาติแล้วเนี่ย
<laughs>
เผื่อเพื่อนกูอยากลองของแปลกใหม่
เฮ้ย เชื่อวันศุกร์เหรอ อ๋อวันศุกร์นี้นี่หว่า ที่ไหนไปแถวบ้านมึงอีก
ไป มึงหรือมึงอยากไปที่อื่นนะแถวบ้านกูก็ไกลอยู่
กูไม่ไปไปไม่ได้อ่ะ
แล้ว เดี๋ยวเหงาเลย เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปหาแถวบ้านกูก็ได้เดี๋ยวกูจำได้อยู่
ไม่ใช่คอมกากเกินนะ
เราไปใกล้ๆบ้านมึงนี่
ฮะ
ไม่ใช่เออไม่ใช่คอมกากเกินนะ
Replicator incoming.
ไม่กล้าไม่กล้าคอม
Size our craft.
ที่นั่นลื่นปืนเลย
เจ็
Not the first time I've made something out of dust and dreams.
ด อืมอืมอืมเนี่ยไอ้ลูกซองแบนเนี่ย
เฮียแต่ไปเล่นคนเดียวกูจะโดนดักต่อยไปไหนเฮีย
อ้าว
ไม่โดนอะไรใครมาต่อยมึง
เหี้ยตอนนั้นก็เกือบโดนรอบหนึ่งแล้วเฮีย
<laughs>
ไปเฮ้ย
ได้กว่าตีนเกินนะ
เฮียนะกูไปมองหน้านิดเดียวกูจะโดนแล้วนะเฮีย
ร้านเนี่ยเหรอ
เออคุยเฮ้ย
โอ้ยกูไม่ไปละ
ไอ้ร้านไอ้ร้านที่มันมีคนติดยาอยู่เล่นอยู่เปล่า
เฮ้ยไม่รู้ดิเฮียแม่งมีที่สูบบุหรี่อะเดินออกมาแม่งก็เต็มเลยคุย
คืออะไรมันเป็นร้านยังไงวะมีสองฝั่งอี
เอ้ยมันมีแบบโซนสูบบุหรี่แบบโซนร้านก็ร้านเลยอะ
ไม่รู้ละ
แต่สูบบุหรี่ อยู่ข้างๆเลย
Weapon supply bin way over there.
เออเออเออกูเดินไม่ได้
เดี๋ยวมีR99ปะ
ไม่มีอ่ะ
ปืนในนี้ปืนอะไรวะ
กูอธิบายไม่ถูกอะแต่มันใหญ่กว่าไอ้ที่ตรงหน้ามออีกอะ
ไม่รู้ละ เฮ้ยเพื่อนนี่หว่า
ที่
<coughs> For the first time baby baby baby
หืม
เอาละเพื่อนกู จะติดบีเปอร์นะ
วายอะไรวาย
ว้า เพื่อนยิงได้เขาแตกด้วย
อ๋อ
ไปอยู่ไปอยู่พี่ โอ้โหโอ้โห
ลาปิโด ลาปิโดทิ้งกระสุนทั้งหมดเพื่ออา
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ผมมีข้างล่างอ่ะเดี๋ยวมาดิไปไหนอะน้อง
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรอ่ะกูเก็บของอยู่
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
เออใครแว้นวะ
อ๋อไอ้บูขับรถทำไม
อ๋อ
<laughs>
ตายตาย
เหี้ยที่เสียเลย
ได้ปะได้ปะได้ปะ
กูโดนลุมกูโดนลุม ไอตัวหนึ่งจะตายตัวหนึ่งจะตายตัวหนึ่งโลมากตัวนี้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 มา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 
แล้วข้างหลังใช่ไหม
มาเลยมาเลยเล่นได้เล่นได้ ไม่ใช่ข้างหลังตัวนั้นเลือดเต็มเลย
ไอ้เชี่ยกูยิงผิดตัวเหรอ
มาอะไรยิงไปเถอะ ไอตัวยี่นี่เจ็บมากอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนมันอ่ะ
โอ๊ยแล้วล้ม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 
โบรคามี่
โอ้ย
ไอ้ยี่ตัวเข้าแม่งวิ่งไปไหนวะเพื่อนเราอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ครับ
สวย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 อีเหี้ยอยู่นี่อยู่นี่ไม่รอดแล้วเพื่อนกูอ่ะไม่รอดแล้วกูอ่ะ
เฮ้ยกูรอดเหรอฮะ ไปกันเราไปเจนเย็น
เออเอายังนี่หว่าตัวท้ายตัวท้ายหน้ามึง
โอ
เอ้
ยควายโคตรกระจอกไอ้โง่เฮ้ยไอ้
อ
โอ้ย
โง่
ไอ้เหี้ยแล้วกู kill leader
เฮ้ยไม่ได้
เย้
กู kill master
เออ พูดไปพูดไป
เย้มาสเตอร์เลยเหรอ
ไอ้เชี่ย master สองรอบเลย
จริงจริงจริง กูรู้ก่อนแล้วให้กันอะ
โบโบเฮ้ยโค
ไอ้เหี้ย
พูดไปพูดไปกูรู้ก่อน
คนเลือนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โอ้โหบูมมึงดูถ้ามึงเอ้าของกู
เหี้ยคนเหลือน เหี้ยเดี๋ยวกูไปพรุ่งนี้เลยแล้วกันกูว่างกันละ
เย
เย็น้
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ ไม่ต้องถามพี่ดูว่าพี่ดูว่างมาเอา
เออว่างอยู่แล้ว
ว่างอยู่แล้ว
กูไปคนเดียวเงาเงาเลย
มาพี่ดูเอากระสุนนี้มา
อะไรสุดเลย
ต้องการไอ้นี้ไดเดโม
เนี่ยเพื่อนทีเนี้ย
โอ้ โอ้ thank you bro
โอ้ได้โปรดยึดตูดฉัน
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้
ฮะ
อยากได้สโคปอ่ะ
เออเริ่มเริ่มเกย์ขึ้นมาเลย
ฮะ เฮ้ยบูมบ้านกูขายลูกชิ้นนะมาซื้อมาซื้อ
ไอ้เหี้ยมึงให้กูขับจากบ้านกูไปหาบ้านมึงกันเป็นลูกชิ้นแดงอะ
เอ้ยเนี่ย พี่กูเปิดร้านลูกชิ้นนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ เอาดี
เฮ้ย
เอ้ยจริงจัง
ไอ้ยอพี่โต
ๆเย้เท่ว่ะ เดี๋ยวได้ชื่อว่าบู
เออเอ้ย
ขายหน้าบ้าน
โตลูกชิ้น
Incoming. Let's exercise our craft.
พี่ยอโคตรตึงอะ
go go go
กูต้องไปซื้อแล้วป่าวะ
มันอุ้ยใช่ไหม5 บาทเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาในห้อง
น้ำจิ้มเด็ดป่ะน้ำจิ้มเด็ดป่ะ
น้ำจิ้มเด็ดพอๆกับคนขายดีไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาผู้ชายแล้วท่านอ่ะ
กูเอาผู้ชาย
เฮ้ยไม่รู้ว่าน้ำจิ้มพี่กูซื้อมาที่ไหนไม่รู้
เอา
น่าทำเองนะ
ไม่ใช่สูตรทางร้านเหรอ
ไม่ใช่ทำไม่เป็น
เออ
แล้วเปิดหน้าบ้านเลยเหรอเฮ้ยเสียงอะไร
ยังไม่ได้เปิดเลยยังไม่รู้ว่าเปิดที่ไหนดีเนี่ยน่าเปิดหน้าบ้านนี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวตามมาตามมาตามมา
ทำไมไม่เปิดหน้าให้ดูวะ
ป้ายดู เฮียอะไร
The enemy's far off.
กูบอกเปิดหน้ามึงอะไอ้สัตว์
อ้าว
อุ้ยโทษทีเพื่อน
เอ้าหายเอ้า
มึงนี่ตาบอดหิงจริงเลย
เฮ้ยยังไม่ได้ตาบอด
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เพื่อนกูตาบอดวะ
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงตาบอด
อืม
เหี้ยแล้วแม่งปลาเฮียเต็มเลย
เฮ้ยดูเรากลับเข้าไปกลับเข้าไป
มีไหมเนี่ย เฮ้ยนอกวงนอกวง
นอกวงมันนอกวง
แล้วมึงโดดมาทำไม
<laughs> ทำไมกูจะมาคุมมัน
เฮ้ยตัวอะไรครับอ๋อ ไม่มีใจเย็นๆเราเล่นตรงนี้ก็ได้จริงๆอ่ะดักควายเนี่ย
ได้ได้ได้
ให้กูเข้าไปเลยไหมล่ะเนี่ยเมียนตีเนี่ย แล้วมึงไปไหนอ่ะ
เช็ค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  one two three
เซ็กเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
Come on, the ring's closing in 10 seconds.
เนี่ยเทนเซ็กเนี่ย
เฮ้ย
เซ็กวะ
An enemy out there.
เพื่อนกู
อะไรวะ
With my eyes.
ไหนวะ
ไปแล้ว
อ๋อ ทัตสึโมโตะ เฮ้ย
None of us are in the ring.
เฮ้ยอะไร ใครยิงอะไร
We need to center ourselves there and fast.
หลังมานี่มัน
Well then, we have a care package on the way.
วาย
โอ้ยนี่ไงหน้ากูเนี่ย เอาตายตัวนึง
เฮ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
ตัวนั้นตัวนั้นหน้ามึงเลยหน้ามึงเลย
Reload.
ว้าวไอ้เหี้ยกูยิงมั่วๆเอา
And I'm getting shot.
สวยสวยสวย มีตัวนะ
Recharge.
มายังมายังมายัง
น็อก น็อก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 
เฮ้ยน้องน้องวิ่งวิ่งน้องวิ่งน้องวิ่ง
นู่นนู่นนู่น ตัวท้ายตัวท้ายมาดิ
go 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 go
นี่ไง น็อก
They're focusing on me.
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์
Reload.
ก็แตกก็แตกเออตายหมดไอ้ควายเอ้ยบูแม่งมึงมาเล่นนี้อยากเจอคนแบบ
เออ
โอ้
กูเล่นทีมแบบสถาน
ไปหลัง
เจออีกเจออีก
ศึกษา
ไหนวะ
ก็แตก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 จะตายแล้วจะตายแล้ว
อยู่นี่ไง
อ้าวตาย
ที่นี่ก่อแดง ก็แตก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 แล้วโดโดโดมามีสองตัวว่ะ
ปาระเบิดเข้าไประเบิดเข้าไปเอ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยสวยสวย สวยโดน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 สวยมอนมอนมอน
เอาหมดเลยโอ้โห
จุ๊บจุ๊บว้าย
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเกือบตายกู
โอ้ยเย็ดมอนเย็ดมอนเย็ดมอน
อย่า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 
เย็บโบส
อย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอบจะตาย
เออ
ไปทิ้งกระสุนส้มมาให้กูเร็วไม่ได้ขอ เร็วเร็ว
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
Get to this spot.
เฮ้ยพี่
ไปเก็บของนะเก็บของนะ
มาเดี๋ยว
มีนะ
ไอ้แม่มึงไงไอ้เหี้ยแรงนะวงอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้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 
แล้วกูไปเก็บกล่องฟ้ามาอีกไอ้สัตว์ แล้วกูนั่งวิ่งเร็วเว้ยกูนั่งวิ่งอุ้ยโคตรโกงอ่ะปั๊มยานะนั่งมาดูดิโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอโอ้ยมึงทำได้ไงวะเชี่ยเชี่ยเชี่ย
จริงจริงจริงโคตร Amazing ไอ้ที่ไม่มีกระสุนนี่เลย
เฮ้ยกูมีกูเก็บหมดเลย
อ๋อ
พอปะ
ไม่รู้ อ๋ออยู่
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไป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 
เฮ้ยเข้าเลยเหรอ
ไปเพื่อนยิงมั้ง
เฮ้ยมีลูกซองมามีลูกซองมา
อุ้ยโดนโดนโดน
มึงโดนเหรอ
มันอะ
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่ตอบวะ
กูว่าโดน แต่กูตอบแล้วไม่ได้ยินเหรอ
มาบอกกูโดนกูโดน
กูตอบแล้วรอบหมดแล้ว
เออต่อแล้วพึ่งอ่ะไม่ได้ยินเนี่ย
ไม่กูไม่ได้ตอบ
เฮ้ย
เอ้ากูสัตว์เข้าข้ามเลยเว้ยยัดแม่
แล้วพี่ต้องเปิดตีไป
โอ้ยแหลกเลยเฮียกูรู้แล้วเครื่องกูแหลกเพราะใคร
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูเฮียเปิดมาเครื่องกูเหลืออยู่40 เฟรม
เฮียเฮียเฟรมโคตรตึกอะ
เฮ้ยวิ่ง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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งมาข้างหลังวิ่งมาข้างเออได้ปะ
ได้ได้มั้ง
ย้าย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 
เราอยู่ในวงด้วยซ้ำเนี่ยโอ้โห
ไม่ย้ายโอ้โหแม่งโดนโถมมึงข้ามลาวามาเหรอ
เออเดี๋ยว
นี่
ก่อแดงเหรอวะ
ไม่รู้ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยไม่ดีกาก
อุ้ย ปืนคุยอะไรอะ
เฮ้ยเช็คเก็บระเบิดด้วยแม่งเมื่อกี้โคตรดีอ่ะโอ้โห
ล็อกควายก่อน
เฮ้ยสามที่สามที่สองที่สุดท้าย
เราเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยบนนี้เลย
ได้เนี่ยกูให้มันได้ตรงนี้เนี่ย
กูเล่นบนนี้ดีกว่า
เออเออขึ้นได้ว่ะ
ปีนกูปีนสูงได้อ่ะ
Enemy there.
ดูดูดูพี่มาแล้ว
เฮ้ยกอทองกอทองกอทองตัวหนึ่ง
สไปเดอร์เกวน
วิสโกโกโกตัวหนึ่งโกรโกร
กอดเท้าแตก ไว้ไอ้เหี้ยมีตีเสือก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ข้างๆซ้ายกูเลย
เฮ้ย
Enemy close. Pierce through the mundane.
พี่โดวางปิดมันปาระเบิด
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอาเกาะใหญ่มานี่เกาะใหญ่มามีปะ
<laughs> คุยกูเป็นทุกอย่างให้มึงเนี่ย
กูเก็บไว้เลยกูเก็บไม่พอตัวแจกเกาะตัวแจกเกาะ
เหี้ย
เฮ้ยแล้วขายไปยิงสลิงไง เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เฮ้ยกอแตกตัวนึง
กูเมนติกูเมนติ
ซ้าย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 กอแตก
กูเล่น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 
ไม่มาแล้วเหรอ
ยัง
เอ้าเฮ้ยเชี่ยไม่มามึงก็วิ่งซ้ายดิ
กูเห็นเพื่อนยิงตรงนี้เอ้า
เอ้า เออ
กูนึกมันขึ้นสะพานมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตัวซ้ายนั่นเหลือตัวเดียวไม่ก็สองตัว ไม่สองละไม่สองละ
โอ้โหเชี่ยไม่ไหวด้วยไม่ไหวด้วยไม่สองแล้วไม่ไหวด้วย
เหี้ยอันติกู หมดมีหมด
come back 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 เอามึงนี่หว่าไอ้เหี้ย
ด้วยเหรอไอ้หน้าหี เหี้ยอันติกูมีบทด้วยไอ้สัตว์ไปบทตรงกลางทาง
มีจะมีขวาล่างกูเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ไม่ดีละไม่ดีละตัวกูไม่ดีละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องใช้แล้ววิ่งไปเลยอ่ะ มาแล้วป่ะเนี่ย
ไอ้เฮกับไอ้อะไรวะคาเฟนี่แม่งโคตรโกงเลยเฮียกูเล่นอะ
หัวปี
โกงไงวะ
เฮียแม่งเด้งเลือดโคตรน่ากลัวไอ้เฮีย
แค่ตัวเกย์แค่นั้นแหละ
วะ
เออแค่ตัวเก๋ๆเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเกย์จะตูดมึงอะ
เอ้า
เนาะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ดูผิดอะไร
เฮ้ยใต้สะพานนี่เล่นได้เนี่ยเฮ้ยมันโดนวงมันโดนวง
ใคร
มันโดนวงมันโดนวงเนี่ยไอ้ต้นพวกนู้นอะ
เดี๋ยวกูส่งรูป แฮรินแบบปล่อยเจ็ด
เอ้ยระวังเอ้ยซ้ายซ้ายมึงยิงได้ปะยิงได้ปะ
เจ็ดอัลติเมทไปหามึงเลยสัส
ตายวะ
เฮ้ยเจ๊สองนัด
เราอยู่
เอาตายเฮ้ยเข้าได้ปะเข้าได้
สวยสวย ตายเลยเหรอตายเลยเหรอ
เข้าตายตายหมดเหลือตี้เดียวเหลือตี้เดียวเหลือตี้เดียว
ไม่มึงมาเฮ้ยนี่ไง ก่อแตก ก่อแตกก่อแตกจะน็อก
น้อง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 ขบวนบนบน บนบนก็แตกบนก็แตกบนก็แตก
กูโดนเฮียอะไรบ้างเนี่ย กูยิงมึงดกกูยิงมึง
ก็แตกเฮียอะไรก็ท้องไอ้เฮีย
นี่อติมึงแม่ง
โอ้โห
อยู่ไหนวะ
ระวังระวังแอะมือแอะขบวนบนตัวเดียวบนตัวเดียวบนตัวเดียว
โอ้ ย ไม่เท่าไหร่วะ เฮียแชมป์แล้วไม่ได้แชมป์มากี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้ยกูเฮียอะไรอะ
You are the Apex Champions.
เดี๋ยวดูท่าโพสกู
โอ้
อะไรมึงเอ๋อวะ
นี่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่อะไรท่านผู้ชม
ท่าโพส
ท่านผู้คม
หลอนหลอน
อี
แม่งโคตรง่ายอ่ะแล้วมันดู
ไอ้เหี้ย
damage นะครับดูว่าใครแบกโอ้โห
ครับพี่ครับพี่
แม่งของก็ให้เฮียกระสุนก็ให้
ลองลองกู assist ตั้ง8ตัวครับ